สวัสดีครับ ผมนิว NBP นะครับ ผมอยู่กับเจ้า Isuzu All New D-Max 1.9 Z ปี 2017 สีเทาครับ Isuzu คันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของเจ้า Isuzu D-Max คันนี้แล้วนะครับ บอกเลยครับว่ามีทั้งการเปลี่ยนกันชนหน้าใหม่ กระจังหน้าใหม่ ไฟด้านหน้าใหม่นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มไฟตัดหมอกขึ้นมานะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้นะมีความโฉบเฉี่ยว และความเท่ล้ำสมัยมากขึ้นครับ และนี่คือหน้าตาของเจ้าเครื่อง Isuzu D-Max 1.9 Z MT นะครับ DDI ด้านข้างนะครับ จะเป็นกระจกแบบออโต้และมีไฟเลี้ยวด้านล่างพร้อมให้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนล้อนะครับเราเปลี่ยนให้นะครับ เป็นล้อเวลขอบแดง 6 ก้านนะครับ สุดเท่พร้อมกับยางลายยอดฮิตนะฮะบอกได้ว่าเฉียบส่วนด้านท้ายของรถคันนี้นะครับ เป็นด้านท้ายที่ all new เรียบร้อยแล้วนะฮะและเรายังรัดโครเมียมหล่อแบบนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างในของเจ้า All New นะครับ ภายในจะดูล้ำสมัยหน่อย ดูสวยและหรูหราโฉบเฉี่ยวเล่นเส้นหน่อยนะครับ แอร์ยังเป็นแอร์อนาล็อกเหมือนเดิมนะครับ 3 ปุ่ม 3 มุมนะฮะ แล้วก็มีเครื่องเล่น DVD ยังเป็นแนว DVD อยู่นะครับ ไม่ใช่จอดิจิตอลแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเราสามารถไปเปลี่ยนด้านนอกได้ ให้เป็นจอแบบ Android หรือว่าจอแบบดิจิตอลได้นั่นเองครับพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านครับ มี multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะฮะ แล้วก็มีการตกแต่งลายใหม่แบบฉบับ All New นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีด บอกแล้วครับว่าการเร่งแซงหรือว่าการขับความเร็วนั้นทันใจมั่นใจแน่นอน ส่วนทางฝั่งด้านคนขับนะครับ เรายังมี power outlet 122 โวลต์มาให้อีกหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ USB อีกหนึ่งรูนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับ ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับ ส่วนที่วางแขนมีให้นะครับ แล้วก็ที่เก็บของข้างในนะครับ มีให้เหมือนกัน กว้างใช้ได้ มาตรวัดเรือนไมล์ของเจ้าคันนี้นะครับ เป็นแบบเข็ม 2 ด้าน และมีจอดิจิตอลอยู่ตรงกลางนะครับ ดูล้ำสมัยและเท่มากๆครับ และเจ้าตัวนี้ครับเป็น Space Cab นะครับ บอกได้เลยว่าข้างหลังนั้นกว้างมาก จัดวางของได้เยอะมากไม่อึดอัด และนั่งได้หลายคนมากครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้า All New Isuzu D-Max ปี 2017 Hi-Lander คันนี้บอกได้เลยว่าออปชั่นให้มาเยอะ น่าสนใจมากครับ ราคาคันนี้ครับผมราคา 559,000 บาท และเรามีโปรโมชั่นช่วยผ่อน 5,000 บาท 6 เดือนด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างตรงนี้ และสามารถเข้ามา walk in ได้ที่ NBP Car ศรีนครินทร์ใกล้ๆกับ Big C ศรีนครินทร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กับช่อง NBP Car ทาง YouTube และสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube และ TikTok แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ผมนิว NBP Car ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ